สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับกับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับจะซื้อจะขายที่ดินในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอย่าลืมนึกถึงสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นที่นาผืนใหญ่ๆเลยนะครับ41 ไร่อยู่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับอยู่ในซอยไมตรีจิตซอย 10 แยก 4 นะครับแปลงนี้ไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้เป็นถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับฝั่งถนนเนี่ยฝั่งทิศเหนือนะครับก็หน้าแปลงฝั่งนี้กว้างประมาณ88 เมตรนะครับ นี่จุดเริ่มต้นแนวเขตก็นี่เลยรั้วกำแพงปูนตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นโครงการของ KC นะติดกับโครงการของ KC เลยอยู่ข้างๆกับโครงการ ใหม่ของ KC นะครับโครงการ Foresta นั่นเอง นี่นะครับสวยๆเลยแปลงนี้41ไร่52ตารางวานะครับด้านในนู่นเลยก็จากตรงที่ผมยืนเนี่ยอยู่เนี่ยไปชนกับถนน โครงการของ KC เลยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นถนนโครงการของ KC นะครับฝั่งตรงข้ามก็คือซอยไมตรีจิตซอย 2 นั่นเองนะครับเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำสะพานข้ามมาได้นะครับซอย 2 แล้วก็จะมีอีกซอยหนึ่งซอย 4 ก็เถิบไปอีกนิดนึงนะครับสุดแนวเขตก็คือ แนวต้นกล้วยนั่นเลยนะครับ88 เมตรนะ88 เมตร นี่เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ลึกเข้าไปด้านในนะครับ ยาวไปจนชนกับถนนของโครงการของ KC เลยนะครับ ถนนคอนกรีตก็ประมาณ800กว่าเมตรนะครับประมาณ825 เมตรนะครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับนี่ตอนนี้ให้เช่าทำนาอยู่นะครับ สวยมากนะครับเขียวขจีแบบนี้เลย ตั้งท้องใกล้ได้เกี่ยวแล้วนะครับเนี่ยออกเหลืองๆแล้ว อ๋อแปลงนู้นก็เกี่ยวแล้วแปลงนู้นก็เกี่ยวอยู่นะครับ นี่เลยนะกว้าง88 เมตรลึกเข้าไปชน ถนนของ KC นะครับ ประมาณสัก825 เมตรครับประมาณ825 เมตร โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในแปลงกันหน่อยนะครับ ดินดีอยู่นะเนี่ยทำนา สวยเลยนะครับสวยเลยเขียวขจี แบบนี้ ดินดีน้ำดีนะครับ ด้านหลัง ติดกับถนนของโครงการ KC Garden Home นิมิตใหม่ซอย 40 เลยนะครับด้านข้างฝั่งนี้ก็คือ โครงการ Foresta ของ KC นั่นเองนะครับ นี่สวยๆสวยๆนะครับแปลงใหญ่ๆเลยนะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับด้านหลังก็คือออกไปก็คือ ถนนไมตรีจิตนะครับถนนไมตรีจิตออกไปก็จะ เจอกับโรงพยาบาลสามวาเนี่ยยังเห็น ตึกของโรงพยาบาลอยู่นะครับ ออกไปถนนไมตรีจิตเนี่ยประมาณสัก2 กิโลนะไปโรงพยาบาลประมาณ2 กิโลครึ่งแล้วก็ไปเชื่อมกับถนนนิมิตใหม่นะครับประมาณ3 กิโลนะครับสน.นิมิตใหม่ก็ประมาณ3 กิโล ออกจากไปเชื่อมถนนนิมิตใหม่แล้วเลี้ยวขวาไปก็จะไปออกเส้นลำลูกกานะครับไปเชื่อมกับถนนลำลูกกาเนี่ยประมาณสัก6 กิโลนะครับคร่าวๆประมาณนี้ ไปลำลูกกาออกนครนายกออก ปทุมธานีได้นะครับ ก็ถือว่าทำเลดีเดินทางสะดวกนะครับเดินทางสะดวกตอนนี้ถนนไมตรีจิตก็ถนนดีแล้วนะ4ช่องจราจรเป็นคอนกรีตนะครับเป็นคอนกรีต หน้าแปลงฝั่งนี้นะครับหน้าแปลง ทางที่เป็น ถนนเลียบคลองนะครับ ก็เป็นถนนเลียบคลอง คลองนี้เชื่อมมาจากคลองลำกระดานนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกคลองลำกระดานไหมนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นซอยไมตรีจิตซอย2นะครับ นี่สวยๆสวยๆเลยนะครับแปลงนี้ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หลังแปลงที่ดินแล้วนะครับก็อยู่ติดกับถนนของโครงการ KC Garden Home นิมิตใหม่ซอย 40 เลยนะครับอยู่ข้างๆกับโครงการใหม่ของ KC นะครับ Foresta นั่นเองนะครับนี่อย่างนี้เลยด้านหลังเนี่ยกว้างประมาณ 85 เมตรนะครับไปดูบรรยากาศกันครับ นี่คือถนนของโครงการ KC Garden Home นิมิตใหม่ซอย 40 นั่นเองนะครับคอนกรีตกว้างๆเลย 8 เมตรเพิ่งทำเสร็จหมาดๆเลยครับเพิ่งทำเสร็จหมาดๆเลยฝั่งนี้มุ่งหน้าเชื่อมต่อกับถนนนิมิตใหม่นะครับก็ประมาณสัก 3 กิโลนะครับเข้าจากถนนหลักถนนนิมิตใหม่มาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ 3 กิโลจุดเริ่มต้นแนวเขตก็ ประมาณเสาไฟต้นนั้นนะมีถนนซอยเข้าจากขอบถนนกว้างมา 85 เมตรนะครับ แปลงนี้ เขายังไม่ได้จดขออนุญาตเชื่อมต่อทางกับทางโครงการ KC Garden Home นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ที่ดินติดถนนเส้นนี้เลยติดถนนเส้นนี้เลยนะครับสุดแนวเขตก็ ต้นปาล์มต้นที่ 3 นู่นนะประมาณ 85 เมตรนะครับ อยู่ข้างๆกับโครงการใหม่ของ KC เลยนะครับโครงการ Foresta นะครับเนี่ยเลยไปนิดนึงประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรนะไม่ถึง100 เมตรเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นโรงเรียนศศิภาแล้วก็เซเว่นกลางหมู่บ้าน KC Garden Home นิมิตใหม่ 40 นั่นเองนะครับนี่คือถนนไมตรีจิตนะครับก็ออกปากซอยมานะครับก็มาเจอโรงพยาบาลขนาดใหญ่โรงพยาบาลสามวานี่เลยนะครับหรือชื่อใหม่ชื่อโรงพยาบาลรัตนประชารักษ์นะครับ เป็นศูนย์การแพทย์ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับแถวเขตคลองสามวาแถวถนนไมตรีจิตแถวโรงพยาบาลสามวาแถวสน.นิมิตใหม่นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับ41 ไร่ 52 ตารางวาอยู่ในซอย ไมตรีจิตซอย 10นะครับซอย 10 แยก 4 ก็เป็นที่นาแบบนี้นะ41 ไร่นะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินแปลงใหญ่ๆสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย